เอาครับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราสิไปที่วิ่งบนตัวเดียวนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ ผมในเลขชุดนี้นะครับเนาะนะครับ ในเลขชุดนี้นะครับ มีเลขอยู่2ตัวนะครับ มีเลข2ตัว2สูตรสูตรละ2ตัวนะครับ เอามาเทียบใส่กันแล้วเป็นตัววิ่งนะครับ วิ่งบนนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ2สูตรชนนะครับ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่1ได้2ตัวสูตรที่2ก็ได้2ตัวนะครับ ถ้าเอามาเทียบกันแล้วนะเอามาเทียบกันแล้วนะครับ เอามาเทียบกันแล้วมันจะได้เลขตัวเดียวนะครับเนาะนะครับ มันได้เลขตัวเดียวนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็จับวิ่งเลยนะครับเนาะนะครับ จังหวะนี้นะครับ สูตรที่1ได้5กับ8สูตรที่2ได้6กับ8ชน8ชน8นะครับชน8นะครับชน8นะครับ เลขออก863 863นะครับ ไปที่หลักร้อยวิ่งตัวเดียวนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับปากกาเขาบอกนะครับงวดต่อมานะครับ สูตรที่1ได้2กับ5สูตรที่2ได้0กับ2ชน2นะครับชน2นะครับ วิ่ง2นะครับ วิ่ง2ก็มาที่หลักร้อยนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ ต่อมานะครับ สูตรที่1ได้9กับ2สูตรที่2ได้7กับ9ชน9นะครับชน9วิ่ง9นะครับ มาที่หลักหน่วยนะครับ วิ่ง9ตัวเดียวนะครับงวดต่อมาเนาะสูตรที่1ได้7กับ0สูตรที่2ได้0กับ2ชน0นะครับชน0นะครับ วิ่ง0นะวิ่ง0ก็0ก็มาที่10หน่วยนะครับ วิ่ง0ตัวเดียวนะครับงวดต่อมานะครับ สูตรที่1ได้0กับ3สูตรที่2ได้5กับ7ไม่ชนนะครับ ไม่ชนนะครับ ไม่ชนก็วิ่ง2ตัวนะครับ วิ่ง2ตัว วิ่งบน2ตัวนะครับ เลือกเอาไหนก็ได้นะครับ วิ่งบน2ตัว เพราะว่ามันบ่ชนเนี่ยจักสิเลือกเอาตัวใดนะครับ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นนะครับ เลือกเอา2ตัวไม่ให้เลือกเอาตัวเดียวเลยอย่าไปเลือกเอาตัวเดียวนะครับ ถ้าเราเลือกเอาตัวเดียว บางคนก็ชอบ0นะครับ บางคนก็ชอบ5มันก็ไม่มีนะครับเนาะเพราะว่ามันมา37นะครับ มันมา37นะครับ มา37เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องเลือกเอา2ตัวนี้หรือเอา2ตัวนี้ไปวิ่ง ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับงวดต่อมานะครับงวดต่อมานะครับ สูตรที่1ได้9กับ2สูตรที่2ได้7กับ9อ่ะชน9เนาะชน9ชน9 9ก็มาที่หลัก10นะครับ มาที่หลัก10เอาวิ่ง9นะครับวิ่ง9เนาะนะครับ แล้ววันที่นี่นะครับงวดต่อมา สูตรที่1ได้3กับ6สูตรที่2ได้1กับ3ก็ชน3นะครับ ชน3นะครับชน3ก็วิ่ง3นะครับ ชน3วิ่ง3เลข3มาที่หลักหน่วย5 6 3นะครับ5 6 3เนาะ นะครับแล้ววันที่นี่ในงวดล่าสุดนี่นะงวดล่าสุดนี้นะครับสูตรที่1ได้5กับ8สูตรที่2ได้8กับ0นะครับ แล้วก็ มันที่ชนไปที่เลข8นะครับชนกันไปที่เลข8มันชนเลข8นะครับเฮาก็วิ่ง8เลยนะครับวิ่ง8เลยนะครับ เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่ามันจะไปอยู่หลักใดนะครับมันเข้า3หลักนะเลขกันนี่มันเข้า110หน่วย นะครับเราต้องวิ่งนะครับเพราะว่าคันเฮาสิเอาไปรูดเนี่ยถ้ามันไปหลักร้อยเด้ ก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นต้องวิ่งนะครับเพราะว่าเลขมันเป็นเลข3หลักเนาะเลข8ตัวนี้มาหลัก10นะครับ ถ้าเราไปรูดนะครับอย่าง2งวดแรกเนี่ย มันก็จะไม่เข้า10หน่วยเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องวิ่งอย่างเดียวนะครับชนแล้ววิ่งนะครับชนแล้ววิ่งนะครับ ไม่ชนวิ่ง2ตัวสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ สูตรที่1ได้9กับ2นะครับ9กับ2นะครับสูตรที่2นะครับ ได้1กับ3ไม่ชนนะครับนี่นะครับมันบ่ชน ถ้ามันไม่ชนนะครับ ถ้ามันบ่ชนแบบนี้นะครับเราก็ต้องเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ2ตัวใด2ตัวหนึ่งไปวิ่งแต่นะครับ เขามีอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือสูตรหลักหน่วย3ตัว นะครับ หลักหน่วย3ตัวเดี๋ยวเราจะเบิ่งหลักหน่วย3ตัวนะครับ นี่ก็คือหลักหน่วย3ตัวนะครับ นี่หลักหน่วย3ตัวนะครับ8 9 1นะครับ9มาหลักหน่วย9 0 2 0มาหลักหน่วย4 5 7 7มาหลักหน่วย นะครับ แล้วก็1 2 4นะครับ4มาหลักหน่วย2 3 5 3มาหลักหน่วย4 5 7 7มาหลักหน่วยงวดนี้7 8 0เดี๋ยวเราเลข3ตัวเนี่ยนะครับไปเทียบกับ2สูตรนั้นนะครับ ในเลขตัวนี้นะครับก็คือสูตรที่เป็นหลักหน่วยนะตัวนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ เป็นหลักหน่วย3ตัวนี่นะครับเนาะ นะครับ เฮาเสียวมาเทียบตัววิ่งนะครับ ถ้าตัวนี้มันชน9นะ ตัวนี้มันชน9นะครับ ตัวนี้ก็มี9เนาะนะครับตัวนี้ก็มี9ก็ชน9นะครับชน9ก็วิ่ง9ได้เลยนะครับ วิ่ง9ได้เลยเอา <coughs> โอ้ยไอ้กระดอกกระแดกนะครับ อากาศร้อนนะครับช่วงนี้นะครับ ชน9ตัวนี้ก็ชนอยู่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับสูตรนี้เนาะไม่เกี่ยวนะครับ ถ้างวดไหนมันชนนะครับก็เอาตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ชนก็ว่ากันไปนะครับ นะครับ งวดต่อมานะครับ อันนี้ชน0นะครับ อันนี้ชนมา0ตัวนี้ก็902ก็ชน0นะครับ ชน0ชน0ก็โอเคนะครับ ก็วิ่ง0เลย นะครับ ก็วิ่ง0เลย เพราะว่าตัวนี้มันชนอยู่แล้วนะครับ มันชนอยู่แล้วเนาะนะครับ งวดต่อมานี่นะครับเนาะ ตัวนี้มันไม่ชนนะครับ ตัวนี้มันไม่ชน นะครับ มันไม่ชนแล้วทีนี้ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ เป็น4 5 7ยังไงยังไงก็ต้องชน2ตัวนะครับ ก็ชน5กับ7นะครับ ก็ต้องวิ่ง2ตัว เพราะฉะนั้นถ้ามันชนนะครับ ถ้ามันชนสูตรนี้นะครับ ตัวนี้5กับ7นะครับ ตัวนี้5กับ7ก็โอเคนะครับ นะโอเค5กับ7นะครับ ก็ถือว่าเราก็ เอาไป รูดนะครับ รูดเนาะเอาไปรูดนะครับ สองตัวนี้เอา2ตัวนี้วางหลักหน่วยแล้วก็รูดนะครับ เพราะว่ามันชน2ตัวเด้ ชน2ตัว เอา2ตัวนี้วางหลักหน่วยนะครับ ก็รูดเลยนะครับ ก็จะไปที่คู่77เนี่ย คู่77นะครับ เอา7ตัวนี้นะครับ7กับ5 2ตัวนี้ไปรูดนะครับ วางหลักหน่วยนะครับ เพราะว่ามันชน2ตัวเด้ นะครับ มาที่นี่นะครับเนาะนะชน2ตัวเนาะ ชน2ตัวก็มา7นะครับ7มาเนาะนะครับ ชน2ตัวมา7นะครับ ชน5กับ7ก็5กับ7ไปรูดนะครับ เพราะว่ามันตัวนี้เป็นหลักหน่วย วันที่นี่นะครับเนาะนะครับงวดต่อมาเนาะ นะงวดต่อมานี่ตัวนี้ได้9ชน9นะครับชน9ก็โอเคนะครับเนาะชน9ก็วิ่ง9ไปเลยนะครับ วิ่ง9ไปเลย ก็ไม่เกี่ยวกับตัวนี้เนาะไม่เกี่ยวนะครับ หรือว่านะครับ ถ้าเฮ้า นะครับ ถ้า9ตัวนี้นะครับ เอาไปจับคู่กับตัวนี้ ถ้าเกิดเลข9มันไปหลักร้อยเด้ เจ๊งนะครับ เจ๊งเพราะฉะนั้น เขาได้9วิ่งแล้วเขาวิ่ง9เลยนะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยมันไปนะครับ ปล่อยมันไป เพราะว่าตัวนี้มันไปหลักหน่วยอยู่ แต่ว่าตัวนี้จักสิไปใส่ ไอตัวเนี้ยบ่รู้ว่ามันสิไปใส่มันไม่ปักหลักเลย มันจะไป100หรือ10นะบ่รู้นะครับ เท่ากับ ปล่อยตัวนี้ไปนะครับ เราก็เอาตัวนี้ไปวิ่งนะครับ หรือจะไปจับตัวเด่นก็ว่ากันไปเนาะนะครับวิ่ง9นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันก็มา4มันก็มาตามสเต็ปของมันนั่นแหละ นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันบ่แน่นอนจักสิไป100หรือไป10นะครับ ถ้าเกิดเลข9มาหลักร้อย เลข4มาหลักหน่วย เอาไปจับคู่กัน8 4มันก็บ่ได้ได้บ่ได้นะครับ มันก็ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นก็วิ่ง9ไปนะครับ วิ่ง9ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยมันไปนะครับ ต่อมานะครับเนาะตัวนี้นะครับเนาะ มันก็วิ่งนะครับ มันก็ได้3ชน3แต่ตัวนี้มี3ก็ถือว่าการันตีนะครับ การันตีได้นะครับ ตัวนี้ก็มี3นะครับ3 3 3การันตีได้นะครับ ก็วิ่ง3อย่างสบายเฉิบเลยนะครับวิ่ง3เต็มที่เลยนะครับ วิ่งไปเลย10ล้านนะครับ วิ่ง30ล้าน เพราะว่ามันชน3สูตรเลย <laughs> มันเป็นแนวนั้นเนาะนะครับ นี่ครับต่อไปนะครับเนาะงวดต่อมานี่นะครับ ตัวนี้ก็ชน8นะครับ ชน8ตัวนี้ไม่มี8นะครับมันเป็นหลักหน่วย แต่เลข8ตัวนี้ไม่รู้จะไปไหนนะครับจะไปหลักร้อยหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเราไปจับ8 4 8 5 8 7นะครับถ้าเราไปจับแบบนี้ถ้าเกิดมันมาหลักร้อยนะครับถ้าเกิดมันมาหลักร้อยนะครับมันก็จะไม่เข้ากันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ปักหลักแต่ตัวนี้หลักหน่วยอยู่นะครับแต่มันก็มา8 7นั่นแหละนะครับแต่เข้ากับบรูเด้ว่ามันจะมาแบบไหนเนาะนะครับวิ่ง8จบเลยนะครับ วิ่งเบาๆนะครับเพราะว่ามันชน2สูตรวิ่งเบาๆนะครับถ้ามันชน3สูตร ถ้ามันชน3สูตรแบบนี้เขายังจัดหนักนะครับ วิ่งหนักเนาะนะครับ รางวัลที่นี่นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเนี่ยงวดนี้นะครับ ถ้างวดนี้นะครับเนาะตัวนี้ได้92ตัวนี้13นะครับไม่ชน ตัวนี้780นะครับ780นะครับถ้า780ตัวนี้ก็ไม่มี780อยู่ในนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ยืนหลักหน่วยก็วางตัวนี้หลักหน่วย นะครับวางหลักหน่วยก็เอาตัวนี้นะครับวางหลักไหนก็ได้นะครับวางหลัก10หรือวางหลักร้อยตัวนี้ก็วางเป็นกลุ่มนะครับ จะเอา2ตัวนี้เป็นหลักร้อยเอา2ตัวนี้เป็นหลัก10ตัวนี้วางหลักหน่วยอยู่แล้วนะครับหรือจะเอาตัวนี้เป็นหลักร้อยหรือจะเอา2ตัวนี้เป็นหลัก10ก็จับคู่กันเป็น3ตัวบนนะครับก็จะเข้าตรงโต๊ดนะครับก็จะเข้าตรงหรือโต๊ดนะครับ เพราะว่ามันบ่คือกันเด้ตัวนี้วางหลักหน่วยแล้วปักหลักแล้วหน่วยนะครับ ปักหลักหน่วยนะครับ แล้วทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นหลัก10ก็ได้หลักร้อยก็ได้ตัวนี้หลัก10ก็ได้หลักร้อยก็ได้นะครับจับคู่กันนะครับ จับคู่กันเป็น3ตัวนะครับถ้าเขาจับคู่กัน3ตัวนะครับ ก็จะเป็นตรงโต๊ดแล้ววันที่นี้ก็ ถ้าเขาจับตัวนี้นะครับ เอา4ตัวนี้ นะครับ เอา4ตัวนี้เป็นหลัก10นะครับ9 2 1 3เป็นหลัก10เอาตัวนี้เป็นหลักหน่วยก็จะได้หลัก10 4ตัว หลักหน่วย3ตัวเพราะว่าตัวนี้นะครับมันจะมาร้อยหรือ10นะครับ เพราะว่ามันต้องมาตัวใดตัวหนึ่งเพราะว่ากลุ่มนี้ก็จะไปร้อยหรือ10ตัวนี้กลุ่มนี้ก็จะไปร้อยหรือ10 2ตัวนี้ก็ต้องไปร้อยหรือ10 2ตัวนี้ก็ต้องไปร้อยหรือ10เพราะว่ามันไม่เหมือนกัน นะครับมันไม่เหมือนกันมันก็ไม่เหมือนอยู่3อย่างก็ต้องไป3อย่างคือ3หลัก นะครับแต่ตัวนี้ปักหลักหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวไหนจะมาหลัก10นะก็เรื่องของมันนะครับตัวนี้วางหลักหน่วยก็โอเคนะครับก็จะจับไปที่1 7 1 8 1 0 3 7 3 8 3 0 2 7 2 8 2 0 9 7 9 8 9 0เอา4ตัวเป็นหลัก10นะครับ สองกลุ่มนี้ต้องมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่มาหลัก10กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งต้องไปหลักร้อยนะครับ ถ้าเขาจับ3ตัวก็โอเคได้เลยนะครับ เอา9 2 1 3 7 8 0นะครับ เนาะ เราก็จะวางไปที่ตัวนี้เนาะ92ตัวนี้เนาะ92 13ส่วนหลักหน่วยก็จะเป็น7 8 0เพราะว่าตัวนี้เป็นหลักหน่วยอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเขาจับกันนะครับมันก็จะเป็น9 2 1 7จับไปเลยนะครับ2 1 7นะ นะครับ 218 นะครับ 218 210 210 นะครับ แล้วก็ 237 237 238 แล้วก็ 230 นะครับ นี่ก็คือเลข 2 นะครับ 21 23 นะครับ 21780 23780 ต่อไปก็ 917 นะครับ 917 นะครับ 918 910 นะครับ แล้วก็ 9 นะครับ 3 7 9 3 8 9 3 0 นะครับ ก็จะเป็นคู่ตรงโต๊ดนะครับ นะ เพราะว่า 2 ตัวนี้บ่รู้กลุ่มไหนสิไปหลักร้อยหลักสิบนะครับ ตัวนี้อาจจะไปหลักร้อย 2 ตัวนี้อาจจะมาหลักสิบ หรือ 2 ตัวนี้จะอยู่หลักร้อย หรือ 2 ตัวนี้จะอยู่หลักสิบนะครับ ตัวไหนจะไปจะมาก็แล้วแต่นะครับ เราจับเนี่ยนะครับ ถ้าเราตรง ถ้าเราจับแบบนี้มันก็จะเป็นเลขตรงโต๊ดนะครับ ถ้าตัวนี้นะครับ มันมาอยู่หลักสิบ ตัวนี้ไปอยู่หลักร้อยก็จะเป็นตัวโต๊ด ถ้าตัวนี้มาอยู่หลักร้อย ตัวนี้หลักสิบ ก็จะเป็นตัวตรงมาเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ปักหลักหน่วยนะครับ เนี่ยครับเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับเลข 3 สูตรนี้นะครับ 2 สูตรนี้ไม่ชนนะครับ แต่มันจะมาทุกสูตรนะครับ สูตรนี้ก็จะมา 10 หรือหน่วย ร้อยหรือ 10 นะครับ ตัวนี้จะมาร้อยหรือ 10 เพราะว่าตัวนี้มันปักหลักหน่วย มันไม่ชนตัวนี้เนาะ ตัวนี้หลักหน่วย ตัวนี้ก็ไม่ชนตัวนี้ เพราะว่า 2 ตัวนี้ก็ต้องอยู่หลักสิบหลักหน่วย ไม่ว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับเนาะ สองตัวนี้ก็จะอยู่หลักสิบหรือหลักร้อย สองตัวนี้จะอยู่หลักร้อยหรือหลักสิบ ก็บ่รู้คือกันนะครับเนาะ ก็จะเป็นตัวตรงหรือตัวโต๊ดนะครับ สามตัวก็จะเป็นแบบนี้ ได้ไปที่ 1 2 3 4 5 6 12 ชุดนะครับ 3 ตัวบนตรงโต๊ด 12 ชุดนะครับ เอานะครับผม สำหรับเลขเด่นในชุดนี้นะครับผม เฮาก็เสียไว้เพียงส่ำนี้เนาะนะครับผม เอานะครับ ก็มีหมากไม้มาฝากเพื่อนๆนำนะครับ หมากไม้เนาะนะครับ ไปมองไม้จักหน่อยนะครับเนาะ ผลไม้กินคลายร้อนนะครับ ก็คือเป็น เพื่อนๆว่าหมากอิหยัง <laughs> เพื่อนๆว่าหมากอะไรนะครับ ครับเนาะ ปึ๊บนะครับ ปึ๊บ เพื่อนๆว่าหมากอิหยังนะครับ ตัวนี้ <laughs> เอาออกมาจากตู้เย็นเมื่อกี้นี่นะครับ หมากอิหยังเพื่อนๆว่านะ เพื่อนว่าหมากหยังนะครับ มันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ ออกรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะครับ นะครับนะ เปรี้ยวอมหวานนะครับ นะครับ เปรี้ยวอมหวาน เอามันคือบ่ชัด ไม่ชัดปานใดเนาะนี่นะครับ เปรี้ยวอมหวานนะครับ กินได้เลยนะครับ เย็นเจี๊ยบ นะครับออกมาจากตู้เนาะนะครับ มันจะเป็นสีม่วงๆเนี่ยมันเขาบ่ายมันสีม่วงๆมันออกสีม่วงๆแดงๆเนาะนะครับ ปกติก็สิเป็นสีม่วงนะครับ แต่เขาเดียวบางสีมันจะเป็นสีดำแต่เขาบีบออกมาแล้วมันจะเป็นสีออกม่วงๆแดงๆแต่ที่จริงกับม่วงล่ะม่วงเนี่ยนี่แต่ว่าอยู่ในจอมันเป็นสีแดงเนาะที่จริงมันจะเป็นสีม่วงนะครับ เอานะครับ เอาจำเจียก็ได้นะจำเจียก็ได้ หรือว่าจำเจียก็พอดีนะครับ กินสดกินแบบนี้เลยก็ได้นะครับกินแบบนี้เลย มันสีออกหวานๆเปรี้ยวนิดๆนะครับ โอ้สุดยอด เดี๋ยวเนาะ เปรี้ยว นะหวาน ออกเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ ครับ เอานะครับสำหรับในเกมนี้ <laughs> เราจะไม่ต้องเห็นเนาะเอาเพื่อนๆมาหมักอย่าง นะครับเนาะไปที่ชุดนี้เนาะ12คู่ชุดสำหรับตรงโต๊ด3 ตัวบนสำหรับคลิปนี้เพียงสำนีล่างเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ